เอาแล้วหมอนี่ยังไงวะเนี่ย อะไรครับฮะ อะไรครับแตกไปครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Brawl Stars นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเจ้าตัวที่มีชื่อว่าลูหรือว่าราชาลูนั่นเองนะครับ เป็น skin ที่ได้รับจาก brawl pass ในเลเวลเจ็ดสิบ ราคาที่ผมซื้อคือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าอัญมณีนะครับ ผมบอกเลยว่าโอ้โหโมเดลเนี่ย บ่งบอกได้ทันทีเลยว่าเป็นราชานะครับ มงกุฎแล้วก็แต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศ ราชามาแล้วครับ <laughs> แต่ดูท่ามันสักหน่อยดิโอ้โหอย่างเข้ม แต่ผมบอกเลยว่า สายเติมเนี่ย ควรมีนะครับส่วนสายฟรีก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็สามารถเปิดกล่องได้รับอยู่แล้วนะครับแต่จะไม่ได้ skin แค่นั้น โอเคก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าลูนะครับ ว่าการยิงหรือว่าอะไรต่างๆมันจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน โอเคโอ้โห สีทองมีอลามขึ้นมาเป็นเครื่องประดับเต็มเลย ดูดิ แต่ที่ประหลาดใจดูตรงลูกตาดิครับนี่ตรงตามันนะโอ้อย่างเข้มมาอย่างห้าวเลยเอาแตกสองครับ <laughs> โอ้ ผมได้ตัวหนึ่งนะ การยิงปกตินี่ มันจะเป็นถ้วยอ่ะ มีถ้วยสามอันนะ โอเคต่อเลย อืม อย่าไปใกล้มันนะครับถ้าเจอตัวนี้ เพราะว่าอันติมันมีมีเรื่อยๆอ่ะ เหมือนจะเอาผมป่ะ อ๋อมันโดดไปแล้วเว้ย ตอนนี้เหลืออีกาว่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไปครับ อ๋อมันเป็นอะไรสักอย่างโอ้อันติก็เปลี่ยนนะผมว่าดูดิมีบรเพชรมีอัญมณีอะไรโผล่ขึ้นมาด้วย เอาแล้วหมอนี่ยังไงวะเนี่ย อะไรครับฮะ อะไรครับแตกไปครับ ยังมีอีกครับ นี่นึกว่าจะเล่นสไลเดอร์ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด <laughs> นี่ไงอู้แรงมากเลยนะ ค่อนข้างที่จะแรงนะ ถ้ามันโดดมาผมจะกดแข็งนะ อ๋อมีปะทะ โอ้ยถ้ามันเข้าไปข้างในเสียเปรียบแน่ เราก็ต้องเข้าไปเหมือนกันนะ จากนั้นก็ยิงดักไว้ แตก นี่ โอ้โห โคตรหรูอ่ะ แต่งองค์ทรงเครื่องอ่ะ <laughs> แต่หน้าตาอย่างเข้มอ่ะ เอาแตกนะ แตกนะ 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 เรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่ง เชลลี่อยู่ในพุ่มนะ ไม่รู้ว่าแอบตรงไหน แต่คงต้องปล่อยไปก่อน ไอ้ที่ถืออยู่มือนั่นคืออะไรน่ะ แก้วน้ำเหรอ โอ้ นี่ไงครับ นี่ไง อีกาเหรอ เจออีกาบ่อยจังวะ เกมเนี้ย มันจะเล่นผมวะ เน้นระยะนะ ไปให้สุดระยะ นี่นี่ มา เล่นสไลเดอร์หน่อยเพื่อน เอ้า ทำไมมันไม่ลื่นปื๊ดวะ ไม่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย ขนาดเอ่ออันติก็ยังเปลี่ยนนะ ค่อนข้างที่จะแจ่มเลย สกินเนี่ย คุ้มราคาอยู่นะผมว่า เอาไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ย อ้าว อยู่หลังนี่เอง เชลลี่ อย่ามาหลอยผมนะครับ อย่ามาหลอยผมนะครับ ผมยิงไกลนะครับ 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 เอาเอาเอามาดักนี่ว่า แตกนะ โอ้โห โดนลุมอย่างนี้ไม่แตกจะว่าไง โดดมาแล้วครับ โอ้ย ผมแตกว่ะ โอเคครับ เกมสุดท้ายนะ อ๋อ เดินมาทำไม มันใกล้จะได้อันติแล้วนะ เพราะว่ามันกดไปหนึ่งทีเมื่อกี้ ผมเห็นอยู่ อย่าไปใกล้มันนะ เพราะว่าเวลามันมีอันติเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่า เฉิดฉาย เฉิดฉายเหลือเกิน เด้งดึงโดดมาเนี่ย อือ โดน โดนตีไปสองสามทีเนี่ย เลือดบก แทบหายอ่ะ นี่ไงแตกไป แตก ไม่รอด เอาเอาเล่นสไลเดอร์ เอาเอาเอาติดติดติด ผมบอกเลยว่าถ้ามี ถ้ามีเอ่อพลัง พลังดวงดาวด้วยเนี่ย อุ้ย มันจะกลายเป็นอะไรที่โหดมากเลยนะ เจ้าตัวเนี้ย ผมว่าได้แข็งรัวๆฝ่ายตรงข้ามอ่ะ ตอนนี้ก็เหลือสี่คนแล้วนะ แล้วไปแอบตรงไหนวะเนี่ย นั่นนั่นออกมาแล้วออกมาแล้ว โดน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  ต้องระวังมอติสไว้นะ ออกมาดีกว่าผมว่า อยู่ไหน เข้าไปอีกแล้วเหรอ ตอนนี้แบตผมจะหมดแล้ว ผมต้องเอามอติสก่อนนะ อ๋อไปกันแล้วไปกันแล้ว โอ้ไม่แตก ข้อเสียของไอ้นี่มันมีอยู่นะเออไอ้แข็งเนี่ยเพราะว่ามันมันเป็นวิเดียวปุ๊บพอเราหมดปุ๊บนี่มันจะโดนทุกอย่างเลยนะ แถมเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะ แต่โดยรวมผมว่าแม่งโอเคอยู่นะเจ้าตัวรูเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ถือว่า ผมว่าผ่านอยู่นะแจ๋วอยู่ราชารูเนี่ย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็แค่นี้ดีกว่านะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า See you next time.